SMG News.
SMG Internal Communications Roadshow 2023 ขนขบวนสาระและความสนุกไปมอบให้พนักงาน SNSS ถึงที่ KYB ประเทศไทยจำกัด รับรางวัล The Winner of Carbon Dioxide Reduction Early Achievement of 2025 Target SMG Internal Communications Roadshow 2023 ยกขบวนขนสาระความรู้ความหรรษา และของรางวัลมากมายไปมอบให้พี่ๆน้องๆ ชาว Siam Motors Group ต่อเนื่องกันที่ บริษัทสยาม NSK Steering System จำกัด ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 3 ตลอดกิจกรรมได้รับความสนใจจากผู้บริหารและพนักงานบริษัทสยาม NSK Steering System จำกัด เข้าร่วมกันอย่างคับคั่ง ไม่แพ้ครั้งที่ผ่านมา พร้อมกันนี้ยังได้รับเกียรติจากคุณณัฐเดช ศรีสิทธิพันธกุล MD บริษัทสยาม NSK Steering System จำกัด ร่วมจับแจกรางวัลหมอนผ้าห่มจำนวน 20 รางวัล ให้แก่พนักงานผู้โชคดีภายในงาน เรียกว่ากิจกรรมวันนี้นอกจากจะได้รับเสียงหัวเราะและความสนุกแล้ว ทุกคนยังได้รู้จักทุกความเป็นตัวตนของ Siam Motors Group ร่วมกันอีกด้วย ทั้งนี้ทุกท่านสามารถติดตามชมภาพบรรยากาศ และความสนุกสนาน กิจกรรม SMG Internal Communication Roadshow 2023 เพิ่มเติมครั้งต่อไปได้ที่ Line SMG Connect หรือ SMG News Channel บริษัท KYB ประเทศไทยจำกัด โดยคุณมิชิฮารุ ฮายาชิ ประธานบริษัท ได้เข้ารับรางวัล The Winner of Carbon Dioxide Reduction Early Achievement of 2025 Target ภายในงาน 2023 TDEM Annual Supplier Conference เนื่องในปี 2023 KYB ประเทศไทยจำกัด บรรลุเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้มากถึง 25% เมื่อเทียบเท่ากับปีที่ผ่านมา เรียกว่าเร็วกว่าเป้าหมายตามที่ TDEM กำหนดไว้